สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำน้ำปลาหวานกินกับมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ย่าพรก็เปิดเตาค่ะ ตอนนี้ย่าพรก็จะเอาน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปนะคะ6ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลานะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ เราใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ แล้วค่อยเติมทีหลัง แล้วย่าพรก็ใส่น้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็คนน้ำตาลนะคะ ให้ละลายเข้ากับน้ำปลากับน้ำเปล่าที่ย่าพรเติมลงไปนะคะ เดี๋ยวพอเราคน น้ำตาลละลายแล้วเราก็จะชิมนะคะ เพื่อจะดูว่า หวานเค็มได้หรือยัง ถ้าเกิดยังไม่ได้ รสชาติที่เราต้องการเราก็เติมค่ะ ย่าพรก็เอาทัพพีเนี่ยคนนะคะ คนแล้วก็กดน้ำตาลปี๊บให้ละลายค่ะ แต่แล้วย่าพรก็จะชิม ดูนะคะ หวานมากกว่าเค็มค่ะ หวานไปหน่อย เดี๋ยวย่าพรต้องเติมน้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ การทำน้ำปลาหวานเนี่ย ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ง่ายๆ ถ้าเกิดใครอยากมีมะม่วงเปรี้ยวก็ทำได้ค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วย่าพรก็ใส่กุ้งแห้งตัวใหญ่ไปค่ะกุ้งแห้งนี้ย่าพรก็เอาไปลวกน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะ เพื่อให้ เกลือที่อยู่ในกุ้งแห้งเนี่ยละลายไปด้วย จะได้ไม่เค็มมาก เสร็จแล้วย่าพรก็เอากุ้งฝอยค่ะ ตัวเล็กๆใส่ไป3ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็คนให้เข้าไปกับน้ำปลาหวานเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีกุ้งแห้งก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะแต่ย่าพรก็ใส่พริกแดงจินดาที่ย่าพรหั่นไว้ค่ะ6เม็ดด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ ใส่เยอะๆได้เลยตามแต่เราต้องการ ใครชอบกินเผ็ดมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาค่ะ เสร็จแล้วย่าพรก็ จะเอาหอมแดงนะคะ ที่ย่าพรหั่นเอาไว้แล้วเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำปลาหวานของย่าพรค่ะ สำหรับหอมแดงนี่นะคะ เราก็หั่นเอาไว้ มากหน่อยแล้วแต่ใครนะคะ ถ้าใครชอบน้อยก็ใส่น้อย แต่ถ้าเกิดใครชอบมากก็ใส่มาก เดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมานะคะ น้ำปลาหวานที่ย่าพรทำวันนี้เป็นแบบบ้านๆนะคะ ที่คนทั่วๆไปก็ทำทานกันค่ะ ย่าพรทำแค่ถ้วยเดียวนะคะ เพราะว่าย่าพรไม่ทำเยอะ ทำแค่กินค่ะ เอาไว้กินกับมะม่วงเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลาหวานของย่าพรค่ะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ ย่าพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ